เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับเว็บไซต์เกมใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ชื่อว่า Black Moon นั่นเองนะครับ ให้บริการโดยค่าย playpark นะครับ ตอนนี้นะครับทางตัวเกมนะครับก็ได้ประกาศเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของ การทดลองเล่นนะครับ หรือว่าระบบ CBT นั่นเองนะฮะก็จะมีให้เราทดลองเล่นวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 ตุลานี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเกมนี้ด้วยละกันนะครับสำหรับเกม Black Moon Server C นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับ ร้านชื่อว่า Stera Go Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับใครอยากเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ ที่ไม่ต้องไปเติมเองให้ราคามันแพงกว่านะครับ ติดต่อไปที่ Stera Go Plus ได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าถูกแล้วก็สะดวกแน่นอนนะครับ ที่สำคัญปลอดภัย 100% นะครับอ่ะโอเคนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับเพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันด้วยนะครับ รับรางวัลมากมายเลยนะครับตอนนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ลงทะเบียนครบทั้งหมดแล้วนะครับ ยอดลงทะเบียนครบ 500,000 คนนะครับ ก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Weapon Ticket นะครับ ก็น่าจะเป็นใบสุ่มตัวละครนะครับ ได้ไปเลย 10 ใบนะครับ แล้วก็มีอีก 4 3 2 1 นะครับ แล้วก็ยังมี Dark Crystal นะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับสุ่มตู้กาชา ซื้อทรัพยากรในเกมนะครับ ก็ได้เป็นแบบ 200 150 150 100 100 คือได้เยอะมากนะครับ ก็อย่าลืมมาช่วยกันลงทะเบียนด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาชีพในเกมนี้นะครับ แบ่งด้วยกันทั้งหมดมีอยู่ 3 อาชีพด้วยกันนะครับ หรือว่า 3 สายนะครับ หรือว่า 3 ตัวละครนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครแรกนะครับ อาชีพนักดาบของเรานะครับ นักดาบยอดฝีมือผู้เชี่ยวชาญในการใช้อาวุธดาบนะครับ มีพลังพิเศษในการควบคุม สีฟ้าพร้อมเผาไหม้ศัตรูนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดูเท่มากๆเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวละครผู้ชายของเรานะครับน่าจะเป็นตัวเดียวด้วยนะครับก็ใครที่ชอบเล่นตัวผู้ชายนะครับแล้วก็เป็นนักดาบนะก็อย่าลืมนะครับเลือกตัวนี้ได้เลยนะครับไปดูตัวต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ฮะตัวต่อมานะครับเป็นผู้หญิงสวยสุดน่ารักนะครับมีฟันแมวนิดนึงนะครับเป็นอาชีพแม่มดนะครับหรือว่าเป็นสายเวทนะครับก็สามารถที่จะปลดปล่อยพลังแห่งความอลังการให้เพื่อนๆได้นะครับตัวนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับผมก็อาจจะเล่นตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบ skill ย่อๆกันเลยแล้วกันนะครับไปดูกัน โอเคนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ skill นะครับแล้วก็ในส่วนของรูปแบบการเล่นต่างๆนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับเราไปดูอาชีพสุดท้ายกันเลยนะครับอาชีพสุดท้ายนะครับน่าจะเป็นอาชีพแบบรวดเร็วทันใจนะครับ Assassin นะครับก็เป็นตัวละครที่น่าเล่นแล้วก็มีความน่ารักสุดเซ็กซี่แฝงไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็รูปแบบในการเล่นนะครับก็เป็นในส่วนของการโจมตีที่รวดเร็วนะครับก็ใครที่อยากเล่นตัวนี้ก็อย่าลืมนะครับเลือกตัวนี้เล่นได้เลยนะผมก็ไม่รู้สิตอนนี้กำลังลังเลแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู skill กันเลยแล้วกันนะครับไปดูกันเลย โอเคนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรูปแบบการเล่นของตัวละครนี้แล้วก็ skill บางส่วนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมอยากจะบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้มีคลาส2นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลาส2แต่ละอาชีพกันนะครับว่าจะอลังการแล้วก็หล่อเท่แค่ไหนหรือว่าสวยเท่แค่ไหนนะครับไปดูกันนะครับอย่างแรกเลยตัวละครนักดาบนะครับคลาสแรกของเขาก็จะถือดาบใช่ไหมครับนี่เลยนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับมันจะมีคลาส2ตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหม นี่นะครับคลาส2นะครับเราสามารถเลือกได้ทั้งหมด2สายนะครับว่าจะเป็นดาบใหญ่นะครับหรือนะครับนี่เลยนะ อีกอาชีพหนึ่งก็คือดาบคู่นั่นเองนะครับสุดหล่อของเรานะครับตรงนี้นะครับผมมองว่าอาจจะไม่ได้เลือกอาชีพนะครับอาจจะเป็นขั้นๆไปนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นคลาส2ร่าง1คลาส2ร่าง2อะไรประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราต้องไปรอติดตามในเกมกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดู skill คลาส2อาชีพแรกเลยแล้วกันนะครับสำหรับนักดาบไปดูกันเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลาส2อาชีพนักดาบกันเลยนะครับในส่วนของสายที่2นะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของอาชีพนักดาบนะครับที่มีทั้งหมด 2 สายนะฮะก็คือดาบใหญ่แล้วก็ดาบคู่นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีนึงนะครับว่ามันจะสามารถเลือกได้หรือว่าเปลี่ยนตามระดับขั้นนะครับอ่ะไปดูในส่วนของอาชีพที่ 2 กันเลยแล้วกันนะครับ อาชีพนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของสายนักเวทนะครับ ก็จะถือคาถาหรือว่าเป็นอารมณ์หอกนั่นแหละนะครับ เราไปดูคลาส2กันเลยนะครับ Void Witch นะครับ ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่อารมณ์คล้ายๆกับ High Wizard ไหมนะครับ หรือว่าเป็นแบบพวก Dark นะครับ เป็นพวกแบบ Dark Wizard นะครับ Dead Undead อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู skill คร่าวๆกันเลยแล้วกันนะโอเคนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Void Witch นะครับหรือว่าอาชีพที่เป็น wizard สายดำมืดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกสายหนึ่งแล้วกัน Thunder Angel นะครับก็จะเป็นในส่วนของสาย wizard ที่ให้ความแสงสว่างนะครับกับตัวละครนะก็สายฟ้าอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับที่เป็นสายเวทน่ารักน่ารัก skill อลังการนะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้เดือดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดู skill คร่าวๆกันเลยแล้วกันนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอาชีพสุดท้ายนะครับที่ผมอาจจะเล่นนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเนาะอ่ะคลาสแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Assassin นะครับเดี๋ยวไปดูคลาส2กันเลยนะครับ จะเท่แค่ไหนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนโอ้โหเท่ว่ะทุกคนนะครับจะเป็นในส่วนของอาชีพนินจานะครับ ก็ถือว่าน่ารักแล้วก็เซ็กซี่มากๆ เดี๋ยวเราไปดู skill เบื้องต้นกันเลยแล้วกันนะครับ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราไปดูคลาสที่ 2 อีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Of God นั่นเองนะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นในส่วนของฉีกแนวไปเลยนะครับ แต่มีความรวดเร็วเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าน่าเล่นเหมือนกันนะครับสำหรับอาชีพนี้นะเดี๋ยวเราไปดู skill กันเลยแล้วกันไปดูกันเลย โอเคนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสายอาชีพทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ 3 อาชีพแล้วก็ 2 คลาสนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครชอบตัวละครตัวไหน หรือว่าชอบ skill แบบไหนนะครับ ก็อย่าลืมเลือกตัวละครนั้นเล่นได้เลยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ระบบเกมนั่นเองนะครับ ระบบเกมเกมนี้นะครับจะเป็นเกม RPG นะครับ หรือว่าเรียกง่าย ๆ ก็คือเกม Action RPG นั่นเองนะครับ ก็จะไต่ด่านไปเรื่อยๆ เปิดกาชาไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมตัวละครของเราได้ด้วยในการออก skill นะครับ แถมยังมีระบบ PVP Real Time ด้วยนะครับ ซึ่งระบบ PVP Real Time เนี่ยตอนนี้นะครับหาค่อนข้างยากนะครับสำหรับเกม RPG ทั่วไปนะผมมองว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญในการเล่นเกมด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของกำหนดเส้นทางตัวละครของคุณเองด้วยนะครับ ก็คือในส่วนของการเลือกคลาสนั่นเองนะครับ ก็บอกได้เลยว่าน่าเล่นมากๆนะครับ แถมยังมีการต่อ combo ด้วยนะครับ ก็น่าเล่นน่าสนใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถสร้างการต่อสู้ในรูปแบบของตัวละครเราเองได้ด้วยนะครับ ก็คือลงทีมนั่นเองนะครับในการผ่านด่านต่างๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะเลือกตัวละครหรือว่าเปิดกาชาตัวไหนได้ตัวไหนอะไรมาจากทีมยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของหน้าเว็บไซต์เกม Black Moon นะครับ CBT วันที่ 12 นี้ถึงวันที่ 16 นะครับ เดี๋ยวผมจะมา stream ให้ดูเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าเว็บเพจกันเลยแล้วกันนะครับ ไปดูกันเลย สำหรับในส่วนของหน้าเว็บเพจ Facebook นะครับ Black Moon นะครับก็จะมีประกาศต่างๆ บอกมาด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการแจ้งกิจกรรมสำหรับแอดมินต่างๆนะครับ แล้วก็มีบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่าเปิดวันไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ตรงนี้ก็อย่าลืมมา เข้ามากดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะครับเขาก็มีแจ้งต่างๆ เอาไว้อยู่นะครับ ก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสารนะครับต่างๆ ให้เพื่อนๆมาลองดูกันศึกษากันนะครับ แล้วก็ยังมีระบบแต่งกายด้วยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเกมนี้นะครับสายแฟชั่นก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าชุดแฟชั่นมันสุดเท่จริง ๆนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับต่างๆนะครับ เรายังมีในส่วนของการเก็บสะสมชุดแฟชั่นต่างๆนะครับ หรือว่าชุด costume ต่างๆนะครับ ก็จะมี tier บอกด้วยนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเด็ดดวงเหมือนกันนะครับ ในการเติมเงินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของเพจ Facebook เกม Black Moon นะครับ อย่าลืมนะครับมาดูข่าวสารกันได้นะครับ แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอบางส่วนนะครับ ที่เขาได้ให้ดู gameplay นะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Black Moon นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 16 เลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ผมด้วยแล้วกันวันนี้ NutserX นะครับต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีสวัสดีไว้เจอกัน บ๊ายบาย